สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับโผล่จับตะหลิวริมทาง ไร้ข่าว สี่สิบ ปี เจอจับตะหลิวริมทาง ปัจจุบัน ‘บอย เนติลักษณ์ ขวานฟ้าหน้าดำ ทิ้งชื่อขวัญใจ ขายข้าวแกง ยี่สิบห้า บาท เลี้ยงชีพวัย สี่สิบห้า ปี ขวานฟ้าหน้าดำ วรรณกรรมประเภทนิทานพื้นบ้าน ผลงานการประพันธ์ของเสรีเปรมฤทัย นักเขียนหนังสือนิทาน และหนังสือสรุปย่อ เนื้อหาวรรณคดีชื่อดัง ซึ่งต่อมาได้ไพรัตน์สังวริบุตร แห่งเครือดาราวิดีโอ ได้มาดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์ และหากพูดถึงชื่อของละครเรื่องนี้ และนึกย้อนกลับไปเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ไม่มีใครในยุคนั้นที่จะไม่รู้จัก เพราะเป็นละครที่โด่งดังที่สุด และเด็กเล็กเด็กน้อยทุกบ้านตั้งหน้าตั้งตารอชมอยู่ทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นละครยอดนิยม และเป็นที่ชื่นชอบกันทั่วบ้านทั่วเมือง และส่งให้นักแสดงหลายๆคนจากเรื่องนี้มีชื่อเสียงโด่งดังข้ามคืน จากเรื่องนี้ทันที และเรียกได้ว่าเป็นเรื่องแจ้งเกิดกับดาราเด็กหลายๆคน และหนึ่งในนั้นก็เป็นที่จดจำนั่นก็คือ ‘บอย เนติลักษณ์ พระเอกขวานฟ้าหน้าดำ ตัวละครเด่นของเรื่องนี้ เมื่อปี สองห้าสองหก และตามมาด้วยละครอีกหลายเรื่อง เช่น สิงหไกรภพ ตราไว้ในดวงจิต และทองเนื้อเก้า แจ้งเกิดจนมีชื่อเสียงโด่งดัง กลายเป็นขวัญใจเด็กเล็กเด็กน้อยในยุคนั้น แต่หลังจากที่สร้างชื่อมาได้ไม่นาน ‘บอย เนติลักษณ์ ก็ค่อยๆห่างหายไปจากวงการบันเทิง ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะปรากฏตัวอีกครั้ง เป็นพ่อค้าขายข้าวแกง ปัจจุบัน ‘บอย เนติลักษณ์ หรืออภิชาติสามารถ อายุ สี่สิบห้า ปี ตอนนี้หันมาทำอาชีพขายข้าวแกง อยู่ที่ร้านป้าเล็กแกงไทย ที่ตั้งอยู่บริเวณตึกแถวใกล้กับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพะเยา ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านั้นเจ้าตัวเคยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าอยู่กรุงเทพมหานคร และในระยะสองเดือนที่ผ่านมาแม่ซึ่งอาศัยอยู่ที่จังหวัดพะเยานั้นได้มาเปิดร้านขายข้าวแกง ตนเองจึงได้เดินทางมาขายข้าวแกงกับแม่ ซึ่งในตอนแรก คนก็ยังไม่รู้และจำไม่ได้ว่าตนเองเป็นอดีตดาราเด็กชื่อดังที่เล่นละครมาแล้วหลายสิบเรื่อง โดยแต่ละวันนั้นจะขายได้ถึงวันละ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาท เป็นรายได้ที่พออยู่ได้ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ